ต้องครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
แว่นตามีกี่อันครับ ตัวนี้มีกี่อันครับ ฝั่งนี้มีกี่อันครับ
3 4 5 6
มีหก
ครับ
หก ฝั่งนี้ล่ะครับ
1 2 3 4 5 6
มีหกเหมือนกันครับ
แล้วมาดู
เติมเลขหกลงตรงนี้ครับ 6 บวก 6เป็นเท่าไหร่ครับ
เป็น 10
นับก่อนครับ 6 บวก 6เป็นเท่าไหร่ครับ แล้วก็นับแว่นตารวมกันเลยลูก
3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
เป็นเท่าไหร่ครับ
12
เพราะฉะนั้น6บวก 6ก็เท่ากับ 12ลูก
12
เยี่ยมมาก เก่งมากเลยครับ เอาทีนี้อะไร หมวกครับ นับหมวกครับ
เลข 2ทำไมงอขึ้นล่ะ เลข 2
งอขึ้นนิดหน่อยเนาะ
เป็นนกยูงแล้วมั้ง
งอเหมือนหัวอะไรครับ
เหมือนนกยูง
หัวนกยูง